โอ้โหมาดูหนาแล้ว
แรกดูต้นน้อยๆผมจะหลบไปซ้ำเนี่ย
อ๋อ
พ่อเขาบอก เอาอย่างนี้เนี่ย
ปล่อยก่อนปล่อยมัน ปล่อยมันก่อน
ก็บอกหลบไปก็ลงทุนอีกว่างั้นได้เอาอย่างนี้เนี่ยได้กำไรมากกว่าอีกว่างั้น
ครับ รุ่นหนึ่งปลูกแบบ เออ วันไหนนะ
ผมตียี่สิบเอ็ดมีนาคม
ยี่สิบเอ็ดมีนา วัดกันเลยอะครับ
วัดดวงเลย
น้ำไม่ต้องไปสนใจสายไม่มีไม่ต้องทำอะไรเลยครับปล่อย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติแรงๆเรื่อยๆก็
นะครับ
เดี๋ยวก็ได้ฮะ
จังหวะแตกร่องก็
ตะกี้อย่างแปลงกี้นี่เขาหยดน้ำ
ไม่มี
ใช่ใช่
อ่า
แปรต้องไถ
เขาหยดน้ำมันก็สู้เขาไม่ได้หรอก
ครับ
เดี๋ยวนี้ผลบางทีมันไม่ตก
ไม่ทับไม่มาไม่ส่ง
ยี่สิบวันก็มีเงี้ยมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออ นอนเฝ้ามันมันมันก็ไม่กลัวเพราะลูกกีถือว่ามันก็มันกลัวมัน นะโอ้ขนลุกใบปลายข้างล่างแห้ง นางกลัวมัน อ้าว